ฝนจะตกแต่พี่น้อง อากาศฝนจะตกนะคะ ตอนเช้าเด้อนี่ตอนเช้า วันนี้ ฝนจะตกห้ามเขาอีกแล้ว ฝนจะตกห้ามเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวยังเยอะเลย เกี่ยวเทียเดียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็เกี่ยวแล้วว่าเกินสองมือพี่น้องเนาะมันเหลืองไปครบ เหลืองบ่ท่านเบิด กำลังเหลืองนะคะกำลังเหลือง เหลืองแต่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ บางทางก็เต็มที่บางทางก็บ่ทันได้เขียวเบิด บ่ทันได้เหลืองเบิด อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดี อากาศดีวันนี้อากาศดี เอาเขาทุ่งเขางามๆมาฝากเด้อ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเด้อ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ชมทุ่งนาสวยๆนะคะเนาะ ทุ่งนางามๆมาฝากพี่ตอนน้อง เนาะกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ตอนเช้า เสียงนกเสียงหนูปูปีกเอิดเข่าเพิ่นเนาะ ได้งามปานนี้เนาะอยู่บ้านเฮาเฮ็ดได้งามปานนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ สวยงาม เดี๋ยวสิพาไปเก็บอัน ผักขั้นจองอยู่พี่น้อง เก็บผักขั้นจองไปให้น้องเนาะ เพราะว่าอยู่มันเขาแก่แล้วเขาเจ้าบ่ได้ใส่ยงใส่ยาแล้วเนาะ คือสิเต็มเลยพี่น้อง ผักขั้นจอง พายางลงไปเบิ่งอยู่ โอเคเด้อ โอเคเด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า